ครับมาดูข้อ สิบเอ็ด กันครับ ให้ A เป็นเซตคำตอบของสมการ log ในวงเล็บ square root ของ x บวกหนึ่งนอก square root นะครับ บวกห้าเท่ากับ log x และ b เป็นเซตคำตอบของสมการ log สาม เอ็กซ์ ฐานสองบวก log เก้า เอ็กซ์ ฐานสี่บวก log ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ฐานแปดเท่ากับสามบวกสองคูณด้วย log x ฐานหกสิบสี่ผลคูณของสมาชิกทั้งหมดในเซต A union B เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ นี่ก็เป็นช้อยนะครับ ข้อหนึ่ง สิบสองส่วนเก้า ข้อสอง สิบหกส่วนเก้า ข้อสาม สามสิบสองส่วนเก้า และข้อสี่ เก้าสิบหกส่วนเก้านะครับ กลับมาดูที่โจทย์อีกครั้งสำหรับข้อนี้เราก็ดูแยกเป็นสองส่วนนะครับ คือส่วนของ A กับส่วนของ B สุดท้ายเราค่อยมาหา A union กับ B ซึ่งส่วนของ A นี่ก็เป็นสมการนี้ ส่วนของ B ก็เป็นสมการนี้ เพราะฉะนั้นเราลองมาดู A ก่อนเลยครับ จะได้ว่า A ก็คือเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงโดยที่นี่นะครับ คราวนี้เรามาแก้ตรงส่วนนี้กัน ดูตามพี่เลยนะแต่อย่าลืมว่า log x นี่ มันต้องมากกว่าศูนย์ x ต้องมากกว่าศูนย์เสมอ มากกว่าเท่า เอ่อ มากกว่าศูนย์เท่ากับไม่ได้ ส่วนนี้ไม่ต้องห่วงเพราะมันมากกว่าอยู่แล้ว เพราะขั้นต่ำมันต้องเป็นห้าแน่นอน นะครับ แต่พี่จะให้ m เท่ากับ root x บวกหนึ่ง จะได้ว่า x เท่ากับ m กำลังสองลบหนึ่ง แต่สังเกตไหมครับว่าถ้า m เท่ากับ root x บวกหนึ่งแล้ว m ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอด้วย เพราะฉะนั้นเราแทน m ลงไปเลย x คือ m กำลังสองลบหนึ่ง ย้ายข้างจะได้ m กำลังสอง ลบ m ลบหก เท่ากับศูนย์ แยกสองวงเล็บ ลบมากกว่านะครับ จะได้ว่า m เท่ากับลบสองกับสามแต่พี่บอกแล้วว่าตรงนี้ m มากกว่าศูนย์เสมอเพราะมันตามจริงมันคือ root x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าค่านี้ไม่ใช่ หรือพูดง่ายๆก็คือ m เท่ากับสามอย่างเดียวเท่านั้น แต่ m คืออะไร m คือ root ของ x บวกหนึ่ง จะได้ว่าสามเท่ากับ root ของ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้น x บวกหนึ่งเท่ากับสามยกกำลังสองเท่ากับเก้าได้ว่า x เท่ากับเก้าลบหนึ่ง เท่ากับแปด นะครับ จะจริงไม่จริงต้องลองแทนค่าดู แทนลงไปก็คือต้องเป็นการเช็คคำตอบเพราะอาจจะมีคำตอบเกิน root x บวกหนึ่งบวกห้า เท่ากับ x หรือเปล่า จะได้ว่า root แปดบวกหนึ่งบวกห้า เท่ากับแปดหรือเปล่า root เก้าคือสามบวกห้าเท่ากับแปด ซึ่งอันนี้เป็นจริง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า a คำตอบของ a คือ นี้นะครับ a คือเซตของคำตอบของระบบสมการนี้ก็คือแปด ตัวเดียว เก็บไว้ก่อน นะ จ๊ะ ต่อไปเรามาดู b กันบ้าง เห็นไหมครับว่า b จะมีความแบบสลับซับซ้อนพอสมควร แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถครับ คราวนี้เรามาดู b กันเลย b ก็จะเป็นเซตของ ตามนี้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าพี่เคยให้สูตรไปแล้วว่าว่าอะไรนะมีใครจำไม่ได้หรือเปล่า log a ยกกำลัง b ฐาน c ยกกำลัง d จะมีค่าเท่ากับ b ส่วน d log a ฐาน c แล้วก็ log ผลคูณของ ab เท่ากับ log a บวกด้วย log b ส่วน log ของผลหาร ก็จะเท่ากับ log a ลบด้วย log b อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ควรรู้ไว้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูแยกทีละตัวกันดีกว่า ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แต่สามอ่ะเรารู้แล้วไม่มีอะไร พี่จะกำหนดให้ ล็อก นี้เท่ากับ a นะครับ ไม่เอา a เอา n ดีกว่า เท่ากับ n นะครับ เท่ากับ n คราวนี้ต่อไปเลย ถ้าเรามาดูล็อกสองล็อก สาม x ฐานสอง จะได้เป็น จริงไหมครับ จะมีค่าเท่ากับล็อกสอง สามฐานสองบวกด้วย n ต่อไปมาดูล็อกตัวที่สองคือ สี่ เก้า x จะมีค่าเท่ากับล็อกสี่ ล็อกเก้าฐานสี่บวกด้วยล็อก x ฐานสี่ ซึ่งมันก็คือล็อกของสามกำลังสองส่วนด้วยสี่กำลังสองบวกด้วยล็อกของสองกำลังสองอ๋อนี่สองนะครับไม่ใช่สี่ x ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับสองส่วนสองล็อกสามฐานสองบวกด้วยล็อก x ฐานสองอันนี้หนึ่งส่วนสองด้านหน้า ก็จะมีค่าเท่ากับสามล็อกสามฐานสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสองล็อก x ฐานสองหรือมีค่าเท่ากับล็อกสามฐานสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสอง n นะครับ คราวนี้มาดูตัวต่อไป ตามนี้เลยนะครับ ดึงกำลังออกมาทั้งล่างทั้งบน นี่คือหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งส่วนสาม n และตัวสุดท้ายคือ log นี้นะครับ ง่ายๆเลยอันนี้ x กำลังหนึ่งส่วนสองกำลังหกเท่ากับหนึ่งส่วนหก log x ฐานสองเท่ากับหนึ่งส่วนหก n อันนี้มีใครสงสัยไหมครับ ต่อไปเรามาเขียนใหม่ จากที่พี่เขียนเมื่อกี้นี้ก็จะได้ว่าอะไรครับ เท่ากับอะไรนะ นี่ใช่ไหมครับ แล้วอะไรอีก ใช่ไหมครับ อันนี้แปดนะครับ ไม่ใช่ ต่อไปคราวนี้เราทำไงต่อ เราก็ต้องแทนค่าไอ้พวกนี้นะครับ ลงในสมการนี้ จะได้ว่าเอาตอนแรกเลย เอาง่ายๆก่อน ให้เจ้าตัวนี้ทั้งหมดนี่ เป็น k แล้วกัน จะได้เขียนง่ายๆ นะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า k บวก n บวกด้วย k บวก หนึ่งส่วนสอง n อันแรกก็คือ log สาม x ฐานสอง อันที่สองคือ log เก้า x ฐานสี่ บวกด้วย log ยี่สิบเจ็ด x ฐานแปด ก็คือตัวนี้ เท่ากับสามบวกด้วยสองคูณด้วยหนึ่งส่วนหก n แก้เลย k k k สาม k หนึ่งก็จะบวกด้วย n หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสาม เท่ากับสามบวกหนึ่งส่วนสาม n สาม k บวกด้วย สามส่วนสอง สิบเอ็ดส่วนหก อันนี้เปลี่ยน หกบวกสามบวกสองส่วนหก n เท่ากับสาม บวกหนึ่งส่วนสาม n ทันไหมครับ แก้ต่อเลยนะ ตรงนี้จะได้เป็น สาม เค บวกสิบเอ็ดส่วนหก n เท่ากับสาม บวกหนึ่งส่วนสาม n สาม เค บวกสิบหก สิบเอ็ดส่วนหก n เท่ากับสามบวก สองส่วนหก n นะครับ ย้ายไปลบ สาม เค บวกด้วย สิบหก เก้าส่วนหก n เท่ากับสาม หารสามทั้งหมด k บวกสามส่วน หก n เท่ากับหนึ่ง หรือพูดง่ายๆก็คือ k บวกหนึ่งส่วนสอง n เท่ากับหนึ่ง คราวนี้เราลองแทนค่าไป k เราคืออะไร k เราคือ log สามฐานสอง n เราคืออะไร n เราคือ log x ฐานสอง หนึ่งถ้าเขียนใหม่ก็คือ log สองฐานสอง จริงไหมครับ ครับ ทำต่อเลยนะครับ ล็อกผลลบก็เป็นล็อกผลหารนะครับ จะได้ว่า root x เท่ากับ สองส่วนสาม หรือ x เท่ากับสี่ส่วนเก้านะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อ เราต้องดูว่าคำตอบนี้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็เลยจะมาลองเช็คคำตอบกันดู แทน x ลงในสมการที่สอง เป็นสี่ส่วนเก้านะครับ แล้วคราวนี้ลองมาเช็คคำตอบดู ก็จะได้ว่า log สอง สามคูณสี่ส่วนเก้า ก็จะเป็นสี่ส่วนสาม ใช่ไหมครับ สามคูณสี่ส่วนเก้า บวกด้วย log สี่ สี่ส่วนเก้าคูณ เก้าก็เป็นสี่นะครับ บวกด้วย log แปด สี่ส่วนเก้าคูณยี่สิบเจ็ดเป็นสิบสอง อันนี้เรามาดูด้านซ้ายก่อน เท่ากับ log สอง อันนี้ล็อกผล อันนี้เป็นล็อกผล ล็อกผลหารเป็นล็อกลบ บวกหนึ่ง บวกด้วยอะไร ล็อกแปดก็กลายเป็น นี่นะครับ ใช่ไหมมันแยกได้ อันนี้ก็เป็นสอง ลบ สามส่วนสอง ล็อกสามฐานสองบวกหนึ่ง บวกด้วยอันนี้คืออะไร สองส่วนสามนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสามล็อก สามฐานสอง คราวนี้จัดการรวมซะ ก็จะได้เป็นสองบวกหนึ่ง เป็นสาม สามบวกสองส่วนสามเป็นสิบเอ็ดส่วนสาม ลบสองส่วนสามลบ ลบสองส่วนสามล็อกสามฐานสอง อันนี้คือทางซ้าย ต่อไปเรามาเช็คทางขวาทางขวาคือสามบวกสองล็อก x คือสี่ส่วนเก้าฐานหกสิบสี่ เท่ากับสามบวกสองก็จะเป็นล็อก สี่ ฐานหกสิบสี่ลบล็อกเก้าฐานหกสิบสี่ จะเท่ากับสามบวกด้วยสอง อันนี้เป็นหนึ่งส่วนสามนะครับ อันนี้ลบด้วยอะไรครับ สองส่วนหกใช่ไหมครับ ล็อก ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม บวกด้วย สองส่วนสาม ลบด้วยสองส่วนสามล็อกล็อกสามฐานสอง เท่ากับ สิบเอ็ดส่วนสามลบสองส่วนสามล็อก สามฐานสอง ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่า x เท่ากับสี่ส่วนเก้านี่ก็จะเป็นคำตอบด้วยสรุปก็คือ b เป็นเซตของสี่ส่วนเก้า นะครับ b คือเซตของสี่ส่วนเก้า เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า a ก็คือเซตของอะไรครับ แปดใช่ไหมครับ b คือเซตของสี่ส่วนเก้าเพราะฉะนั้นผลคูณของทั้งสอง คำตอบของทั้งสองเซตก็คืออะไรครับ สามสิบสองส่วนเก้าใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็มาดูช้อยกันเลย สำหรับข้อนี้ ก็ตอบข้อสามนะครับ สามสิบสองส่วนเก้า สรุปก็คือ เราต้องแยกหาคำตอบของสมการ A สมการ B แต่อย่าลืมเช็คคำตอบทุกครั้งนะครับเพราะว่าอาจจะมีคำตอบเกินหรือว่าที่ไม่สอดคล้องหลังจากนั้น เราก็เอามายูเนียนกัน จะพบว่า A union B นี่ มันก็คือแปดกับสี่ส่วนเก้าเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีส่วนที่เหมือนกันเลย ผลคูณของคำตอบก็คือเอามาคูณกันเลย ก็ได้สามสิบสองส่วนเก้าแต่ตอนคิดเลขก็ให้ระวังด้วยนะครับ สำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อสามครับ ตอบสามสิบสองส่วนเก้า ลองไปดูนะครับ